ครับ สวัสดีครับ พบกับลุงไม้คูโบต้านะครับยามบ่ายๆวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับรถรุ่น L50 นะครับที่อยู่ด้านหลังของลุงไม้คูโบต้านะครับ ทางด้านซ้ายนะครับเป็น L50 นะครับ5018 SP นะครับตัวนี้นะครับสามารถขยายฐานล้อได้นะครับ แล้วก็ตัวด้านขวาของผมเนี่ยครับผมตัวนี้ก็คือตัว L5018 SP นะครับตัว Metallic นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นรถ ที่ออกมาเฉพาะรุ่นของเขานะครับผมในการเฉลิมฉลองครบรอบ 45 ปีของคูโบต้านะครับสังเกตได้ครับทั้งสองข้างครับซ้ายขวาของไม้ สีจะแตกต่างกันครับผมนี่คือเพราะว่า ผลิตออกมาเพื่อนะฮะเพื่อ 45 ปีของคูโบต้าเท่านั้นนะฮะมีจำนวนจำกัดนะครับ 1,000 คันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาผลิตมาแล้วก็มีจุดไหนที่โดดเด่นเข้ามานะครับ ตามลุงไม้มานะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูฝั่งขวาของลุงไม้ก่อนนะครับผมตัวนี้ก็คือ L5018 นะครับผมสีฮะสังเกตได้ครับสีนะฮะจะเป็นสีส้มลาวานะครับออกแบบโดยแบบลาวาภูเขาไฟนะฮะแบบภูเขาไฟระเบิดลงมาปุ้มนี่ครับลาวาก็จะไหลมาครับตัวนี้ก็ออกแบบมานะครับสีจะ คล้ายตัวนั้นเลยนะครับผม การทำสีนะครับพิเศษการทำสีก็คือพ่นสีถึง3ชั้นด้วยกันนะครับผมตัวนี้ก็คือแบบออกมาแบบพิเศษเลยนะฮะสติกเกอร์ฮะสติกเกอร์นะฮะลวดลายนะฮะด้านข้างครับ ซึ่งแตกต่างกับรุ่นเก่านะฮะรุ่นที่ปัจจุบันนะครับที่ไม่ได้เป็นรุ่นของ45 ปีนะครับตัวนี้ครับสติกเกอร์ก็จะเป็นลายของเขานะครับติดออกมาโดยเฉพาะรุ่นเลยนะฮะแล้วก็แผ่นเพจตัวนี้นะครับ45 ปีนะครับติดมานะครับ เป็นสัญลักษณ์ของปีนี้ครับปี 2566 ของเราเนี่ยครับเป็นปีครบรอบ 45 ปีนะครับคูโบต้าก็เลย เฉลิมฉลองออกแบบรถที่แตกต่างนะฮะสีที่แตกต่างจากรุ่นเดิมๆที่มีอยู่นะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวที่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เลยฮะ กระทะล้อครับ สีเดาสีเทาดำนะครับผมทั้งหน้าและหลังนะครับผมทำให้รู้สึกว่าแตกต่างชัดเจนนะครับถ้าขี่ผ่านไป ตามท้องทุ่งนาหรือตามท้องถนนนะครับก็จะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่ารถรุ่นนี้นะฮะของ L5018 SP Metallic เนี่ยครับผมเป็นรุ่นที่ฉลองครบรอบ 45 ปีคูโบต้านะครับ แต่ถามว่าหลังคาเปลี่ยนสีมาไหมหลังคาก็ยังคงเป็นสีส้มเหมือนเดิมอยู่นะครับผมใบมีดหน้าก็ยังเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับทำเฉพาะรุ่นรถนะฮะที่เปลี่ยนมานะครับที่สีเปลี่ยนมานะครับแล้วก็พิเศษอีกตัวหนึ่งที่เขาแถมเข้ามาในปีฉลองครบรอบ 45 ปีนะครับก็คือ นี่ครับ KM Package นะครับผม KM Package ยังไงKM Package ก็คือซื้อรถนะฮะภายในปีนี้นะครับเขาก็จะแถมโครงการ KM Package สิทธิพิเศษของ KM Package ก็คือ1นะ ฟรีค่าตรวจเช็คบริการเนาะแล้วก็ 2 ฟรีนะฮะค่าแรงและค่าเดินทางของช่างนะครับและไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลนะฮะก็ฟรีให้นะครับอีกตัวหนึ่งครับที่เด่นมาเลยนะฮะเด่นมาเลยก็คือฟรีค่าอะไหล่ตามตารางบำรุงรักษานะครับผมก็คือเมื่อก่อน อยู่ในระยะประกันเราต้องเสียค่าอะไหล่เอง ไม่ว่าจะเป็นกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันดีเซลอะไรต่างๆเนี่ยครับผมเชื้อเพลิงอะไรเงี้ยหรือน้ำมันเครื่องน้ำมัน UDT นะแต่ตอนนี้ไม่ต้องนะฮะไม่ต้องก็คูโบต้าเขาก็ทำแถมมาให้เลยนะครับถามว่าเพิ่มเงินไหมอาจเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะฮะแต่ก็แถมเข้าไปในโครงการแพ็กเกจนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็รับกันอยู่ที่ 2 ปีหรือว่า 1,500 ชั่วโมงนะครับเหมือนกับตัว ธรรมดาที่ไม่ใช่พิเศษของ Metallic นะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายฮะดูแตกต่างของฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็คือจะเป็นสีส้มล้วนเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับกระทะล้อสีส้ม แล้วก็ตัว สีรถตัวถังรถก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะครับผมนะฮะสติกเกอร์ติดมาให้นะครับ แล้วก็ตัว KM Package ก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นขยายฐานล้อนะครับทำไมถึงมีรุ่นขยายฐานล้อแล้วก็รุ่นไม่ขยายฐานล้อนะครับ ก็คือให้พี่น้องนะฮะที่จะซื้อเลือกซื้อคูโบต้านะครับ เลือกนะครับว่าถ้าเป็นรถในพื้นที่ที่แบบมีการที่ลาดเอียงลาดชันเยอะนะครับ เขาก็จะผลิตรุ่นขยายฐานล้อ ลูกค้าก็จะเลือกรุ่นนี้ไป เพื่อขยายฐานล้อให้นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือรุ่นที่ไม่ได้ขยายฐานล้อก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะ รุ่น Metallic นะครับแต่ตัวนี้จะไม่ได้ติดขยายฐานล้อ สังเกตได้ง่าย ๆนะครับ ตัวเบ้าตัวนี้ครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวการขยายฐานล้อไม่ขยายฐานล้อนะฮะ นะครับ ก็สามารถที่จะเลือก ใช้เลือกชมนะฮะหรือเลือกซื้อได้นะครับ หรือว่าติดต่อเข้ามาถามทางเซลล์ต่างๆก็ได้ครับทางของคูโบต้าเขาก็จะยินดีให้คำแนะนำให้นะครับผมนะฮะแต่ถ้าใครชอบแบบเฮ้ยอะไรที่มันแปลกใหม่ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนซ้ำเดิมไม่เหมือนใครนะฮะก็แนะนำนะตอนนี้เขาผลิตมาให้แค่ 1,000 คันเท่านั้นนะครับ มีรุ่นไหนบ้างก็มีรุ่น L40 นะครับ18 กับ L5018 นะครับที่ผลิตรุ่น Metallic มาครับ1,000 คันเท่านั้น สามารถจับจองได้ครับที่โชว์รูมคูโบต้าได้ทุกที่นะฮะนะครับ ก็มีจำหน่ายให้นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใด อยากจะ ทดสอบหรือว่าอยากจะลองขับก็เข้าไปติดต่อได้ที่โชว์รูมนะฮะได้ที่ทุกที่เหมือนกันนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับลุงไม้ก็ได้ present แล้วก็ได้บอกระหว่างข้อแตกต่างทั้งสองรุ่นกันนะฮะว่าเอ๊ะทำไมคูโบต้ามันออกมาเป็นสีส้มลาวาแดงๆนิดๆนะฮะก็ด้วยเหตุผลนี้นะครับคือเป็นการเฉลิมฉลองคูโบต้าครบรอบ 45 ปีให้นะครับ ก็เลยออกรถสีนี้ขึ้นมานะครับทำสีนี้ขึ้นมาผลิตสีนี้ขึ้นมาจำนวนแค่ 1,000 คันเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าไม่ชอบสีนี้นะฮะถูกใจสีนี้ก็ยังมีจำหน่ายให้นะฮะเขาก็ยังจำหน่ายให้ตลอดนะครับเพราะเป็นรถ ที่ครองใจพี่น้องเกษตรกรหลายๆ คนหลายๆท่านนะครับเพราะว่าเป็นรถรุ่นที่ขายดีที่สุดนะฮะของประเทศไทยเรานะครับรถ L5018 เนี่ยนะครับผมตอบโจทย์ทั้งงานไร่และงานนานะครับผมส่วนนี้ลุงไม้เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ